ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
Wisata Nusantara.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันค่ะสารีค่ะ
และผมคริสครับ
กับรายการ Wisata Nusantara นะคะรายการที่จะพาท่านผู้ฟังนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียโดยเฉพาะเรื่องของภาษานะคะภาษาอินโดนีเซียในประเทศอินโดนีเซียเองจะเรียก
Wisata Nusantara
Bahasa Indonesia นะคะ Bahasa แปลว่าภาษานั่นเองนะคะคำว่าภาษาหรือว่า Bahasa อันนี้ก็คล้ายๆกันกับภาษาไทยนะคะก็คือเอามาจากภาษาสันสกฤตนะคะ Bahasa การออกเสียงแบบไทยก็คือภาษานะคะก็คือแปลว่าภาษานั่นเองนะคะแต่ละสัปดาห์นอกจากจะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาสนุกกันด้วยการฟังนะคะเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอินโดนีเซียนะคะต่างๆด้วยกันนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ได้นำเสนอไปแล้วเรื่องของหมู่บ้านหลากสีนะคะซึ่งเป็นลักษณะของหมู่บ้านที่เอาบ้านของชาวบ้านหรือว่าเอาสีละกันนะคะเอาสีมาทานะคะบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นการทำให้หมู่บ้านนั้นเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะหรือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ทรุดโทรมนะคะเขาก็เลยนำเสนอให้ทาสีบ้านคล้ายกับสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่ออยู่แล้วในต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในบราซิลหรือว่าในเกาหลีใต้ก็ตามในบราซิลก็คือเป็นที่รู้จักกันดีก็คือซันโตรินีเป็นที่ที่แรกเลยที่มีอยู่ตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็อีกที่นึงนะคะก็คือที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันก็คือเกาหลีใต้นะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของหมู่บ้านที่ทาสีก็เช่นกันนะคะเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะแออัดนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะคะเพราะว่าตั้งมาอยู่หลายร้อยปีแล้วทีนี้ทำยังไงให้สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าหรือว่าช่วยให้ชาวบ้านนะคะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบางที่นะคะได้มีการพัฒนาประเทศนะคะหลายคนหรือว่านักธุรกิจหลายคนก็ได้กว้านซื้อที่ดินนะคะต่างๆซึ่งถ้าสถานที่ใดที่ดูแล้วไม่ค่อยสวยงามนะคะในเชิงของการมองเห็นนะคะว่าดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะถ้าไม่ปรับปรุงนะคะก็ต้องทิ้งไปนะคะฉะนั้นก็มีหลายที่ไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีใต้ก็ตามนะคะก็มีการช่วยกันเพื่อไม่ให้หมู่บ้านนั้นเนี่ยหรือว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในหมู่บ้านนั้นตลอดไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นก็จะมีนายทุนต่างๆที่อ้างว่าหมู่บ้านนี้นะคะทรุดโทรมไม่ควรอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็เช่นกันนะคะในอินโดนีเซียก็การทาสีบ้านเหล่านี้นะคะก็มีเบื้องหลังที่ว่าอยากให้พื้นที่นั่นนะคะดูไม่ทรุดโทรม จนเกินไปนะคะสามารถที่จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะอันนี้เป็นมูลค่าเพิ่มเติมที่ตามมานะคะเอาละค่ะเราก็จะมาต่อกันอีกสองที่นะคะสำหรับหมู่บ้านหลากสีนะคะเอาละค่ะต่อไปเราจะข้ามเกาะไปอีกที่หนึ่งนะคะคราวที่แล้วจะเป็นในเกาะชวาใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเมืองมาลังนะคะแล้วก็เมืองสมารังสถานที่ที่สามเนี่ยเขาพาข้ามไปที่อีกเกาะหนึ่งนะคะก็คือเกาะบอร์เนียวหรือเกาะกาลิมันตันที่นู่นก็มีเช่นกันนะคะเดี๋ยวหลังจากที่ไปกาลิมันตันเราก็จะกลับมาที่ชวาอีกทีหนึ่งนะคะเราไปที่กาลิมันตันก่อนเขาบอกอย่างนี้นะคะ Kampung Warna-Warni selanjutnya di Teluk Seribu di Balikpapan. Siapa sangka sebuah gang kecil di pesisir Balikpapan dipenuhi lukisan cantik นะคะจริงๆแล้วตะลุกสรีบูที่กล่าวเมื่อกี้นะคะก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งทีนี้ทางไปสถานที่นั่นเนี่ยเขาก็เลยถือเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวไปด้วยเนี่ยนะคะก็เลยทำเส้นทางนั้นหรือว่าซอยนั้นเนี่ยข้างๆเนี่ยก็เต็มไปด้วยสีสันมากมายนะคะในภาษาอินโดนีเซียเมื่อสักครู่ไปแล้วนะคะเรามาดูคำกันค่ะ Kampung Warna-Warni ก็คือหมู่บ้านหลากสีนะคะ Selanjutnya ก็คือต่อมานะคะ Di Teluk Seribu ในสถานที่ที่เรียกว่า Teluk Seribu นะคะสะกดด้วย T E L U K นะคะแล้วก็ Seribu ก็คือ S E R I B U ถ้าจะแปลตามคำมันแปลว่าแหลม หนึ่งพัน นะคะ Teluk ก็คือแหลม Seribu ก็คือ หนึ่งพัน นะคะแต่ว่าในที่นี้ก็คือเป็นชื่อเท่านั้นเองนะคะ Di Balikpapan ก็คืออยู่ในเมืองบาลิกปาปันนะคะอยู่ในบอร์เนียวนั่นเอง Siapa sangka Siapa sangka แปลว่าใครจะไปนึกว่านะคะใครจะไปนึกว่านะคะ Siapa sangka นะคะ Siapa sangka แล้วก็ sangka นะคะสะกดด้วย S A N G K A นะคะ Siapa ซึ่ง Siapa ก็คือมาจากคำว่าใครนั่นเองนะคะ Siapa sangka ใครจะไปนึกว่า Sebuah gang kecil ก็คือซอยเล็กๆหนึ่งซอยนะคะ gang เนี่ยนะคะเขียนด้วย G A N G นะคะอ่านว่า gang นะคะแล้วก็ kecil ก็คือเล็กนะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
ซอยเล็กๆนะคะที่ตั้งอยู่ที่ pesisir นะคะ pesisir แปลว่าชายฝั่งสะกดด้วย P E S I S I R นะคะ pesisir ของบาลิกปาปันนะคะ dipenuhi จะเต็มไปด้วยนะคะ dipenuhi เต็มไปด้วย Lukisan ก็คือภาพวาดนะคะหรือว่าจิตรกรรมฝาผนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้หมดเลยสะกดด้วย L U K I S A N นะคะ Lukisan cantik cantik ก็คือสวยงามนั่นเองนะคะคุณคริสต่อเลยค่ะ
ครับ ซอยนี้นะครับตั้งอยู่บนถนน Persatuan นะครับ อาร์ ที Tiga นะครับหมู่บ้านมังกาบารูตำบลบาลิกปาปันติมูร์อยู่จังหวัดกาลิมันตันตะวันออกนะครับดูในบทความภาษาอินโดนีเซียกันนะครับ Gang ini terletak di Jalan Persatuan R T tiga Kelurahan Manggar Baru Kecamatan Balikpapan Kalimantan Timur นะครับมาดูแต่ละคำกันครับคำว่า gang ini ก็แปลว่าซอยนี้นะครับ terletak นะครับตั้งอยู่นะครับ di Jalan Persatuan R T tiga นะครับที่ถนน Jalan ก็คือถนนนะครับ J A L A N นะครับ Jalan แล้วก็ชื่อถนนนี้ก็คือ Persatuan R T tiga นะครับ Persatuan R T tiga นะครับ R T ในที่นี้ก็จะเขียนด้วย R T
ที่ใช่นะคะ
เราอ่านว่า R T นะครับ
เป็นระดับการปกครองต่ำกว่าหมู่บ้านนะคะ ต่ำสองชั้นนะเพราะว่าในอินโดนีเซียหลังจากหมู่บ้านก็จะมี อาร์ ดับเบิลยู
R Airway
ใช่นะคะก็จะมีหลักสิบนะมีจำนวนบ้านอยู่ในนั้นเนี่ยจำนวนประมาณมากกว่าสิบนะคะถ้าต่ำกว่าสิบก็คือลงมาจากนั้นก็คือ อาร์ ที นะอาร์
อ่า
ที นั่นเอง
และก็ต่อนะครับก็จะอธิบายว่า Kelurahan Manggar Baru นะครับคำว่า Kelurahan ก็อยู่ในระดับหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน Manggar Baru นะครับหมู่บ้านในที่นี้ Kelurahan นะครับสะกดด้วย K E L U R A H A N นะครับ Kelurahan ชื่อว่า Manggar Baru นะครับและก็ต่อด้วยนะ Kecamatan Kecamatan ก็แปลว่าตำบลนะครับ Kecamatan สะกดด้วย K E C A M A T A N นะครับ Kecamatan นะครับ Kecamatan Balikpapan Timur นะครับอันนี้เป็นชื่อของตำบลนี้นะครับ Balikpapan Timur นะครับและก็ต่อด้วยจังหวัดนะครับก็คือ Kalimantan Timur นะครับกาลิมันตันตะวันออกนั่นเองครับคุณสรี
มีจุดเด่นของหมู่บ้านเนี่ยนอกจากจะมีสีสันนะคะตำแหน่งของหมู่บ้านนี้ก็คืออยู่ตรงท่าเรือพอดีนะคะฉะนั้นก็นอกจากจะมาเที่ยวดูสีสันของหมู่บ้านแล้วเนี่ยผู้คนที่มาตลุกสรีบูแห่งนี้นะคะก็สามารถที่จะเช่าเรือนะคะ ดูหมู่บ้านจากริมทะเลนะคะอาจไม่ถึงกลางทะเลไกลเท่าไหร่นะคะก็สามารถดูหมู่บ้านนี้จากมุมสูงใช่ค่ะมุมไกลสามารถเช่าเรือเป็นกลุ่มก็ได้เช่าเรือแบบเดี่ยวก็ได้นะคะอันนี้ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ที่จะเป็นจุดเด่นเลยของหมู่บ้านนี้ตอนนี้นะคะหลังจากที่ได้ทาสีแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของสีสันนั่นเองนะคะในภาษาอินโดนีเซียนะคะ
ขึ้นเรือเลยใช่ไหมครับอ๋อ
Kelebihan kampung ini adalah selain warna-warni, lokasinya tepat berada di dermaga นะคะ Kelebihan Kelebihan แปลว่าจุดเด่นนะคะสะกดด้วย K E L E B I H A N นะคะ Kelebihan Kampung ini ก็คือจุดเด่นของหมู่บ้านนี้ adalah คือ selain warna-warni นอกจากความเป็นสีสันนะคะ selain แปลว่านอกจากสะกดด้วย S E L A I N นะคะ selain warna-warni นอกจากจะเป็นเรื่องของสีสันนะคะ lokasinya ตำแหน่งของสถานที่นะคะ lokasi ก็คือ location นั่นเองในภาษาอังกฤษ lokasinya tepat ก็คือพอดีนะคะ tepat ก็คือพอดีเป๊ะเลยนะคะ berada อยู่ที่ dermaga นะ dermaga dermaga ก็คือท่าเรือเล็กนะคะสะกดด้วย D E R M A G A นะคะ dermaga ท่าเรือนะคะเฉพาะท่าเรือเล็กนะคะท่าเรือในบ้านเราอย่างเช่นในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะท่าเรือต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่าเรือมหาราชท่าเรือท่าช้างท่าเตียนพวกนี้นะคะเขาจะเรียก dermaga แต่ถ้าไปที่คลองเตยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าสัตหีบนะคะอันนั้นท่าเรือเช่นกันนะคะแต่คำจะใช้คนละคำกันนะคะอันนั้นจะเป็นขนาดใหญ่กว่าอันนี้ขนาดเล็กนะคะเชิญคุณคริสต่อเลยค่ะ
ครับผู้เข้าชมนะครับสามารถเพลิดเพลินไปกับสีที่สวยงามของหมู่บ้านนี้นะครับขณะที่เพลิดเพลินกับเรือที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับใน bahasa Indonesia นะครับ pengunjung bisa menikmati cantiknya warna-warni kampung ini sambil menikmati kapal-kapal yang mengapung di perairan นะครับมาดูแต่ละคำกันครับ pengunjung pengunjung นะครับแปลว่าผู้เข้าชมนะครับผู้เข้าชม pengunjung สะกดด้วย P E N G U N
สถานีวิทยุศึกษา
J U N G นะครับ pengunjung นะครับ bisa menikmati bisa ก็คือสามารถนะครับ menikmati ก็คือเพลิดเพลินนะครับเพลิดเพลินหรือ enjoy นะครับจะสะกดด้วย M E N I K M A T I นะครับ menikmati นะครับแล้วก็ cantiknya warna-warni kampung ini คำว่า cantiknya ก็แปลว่าสวยงามนะครับที่สวยงามนะครับ warna-warni แปลว่าสีสันนะครับแล้วก็ kampung ini ก็แปลว่าหมู่บ้านนี้นะครับถ้ารวมกันนะครับ cantiknya warna-warni kampung ini ก็แปลว่าที่สวยงามของหมู่บ้านสีสันนี้นะครับ sambil menikmati นะครับคำว่า sambil ก็คือขณะที่นะครับขณะนะครับขณะที่ sambil สะกดด้วย S A M B I L นะครับแล้วก็ menikmati ก็เพลิดเพลินเมื่อสักครู่นะครับ kapal-kapal yang mengapung di perairan นะครับ kapal-kapal แปลว่าเรือหลากหลายเรือเลยนะครับมีจำนวนมากกว่าหนึ่ง yang mengapung yang mengapung คำว่า mengapung แปลว่าลอยนะครับลอยนะครับผม mengapung สะกดด้วย M E N G A P U N G นะครับ mengapung di perairan คำว่า di perairan ก็คืออยู่บนน้ำนะครับอีกครั้งนะครับ sambil menikmati kapal-kapal นะครับขณะที่เพลิดเพลินกับเรือนะครับ yang mengapung di perairan ที่ กำลังลอยอยู่บนน้ำนั่นเองครับคุณสารี
ค่ะ เขาบอกว่าระหว่างทางไปตะลุกสรีบูนะคะ ซึ่งที่บอกว่าจริงๆแล้วเป็นชื่อของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะผ่านซอยแห่งนี้นะคะ เป็นทางขึ้นไปเนี่ยนะคะ ซึ่งตรงซอยตรงนี้ก็จะรอบล้อมหรือว่าเต็มไปด้วยภาพที่เป็นสามมิติเช่นกันนะคะ กำลังเทรนด์เลยนะคะ แล้วก็ตามนิสัยแล้วเนี่ยคนอินโดนีเซียชอบถ่ายรูปมากๆนะคะ ไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนเนี่ยก็คือถ่ายรูปเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกที่จะต้องทำนะคะแน่นอน แล้วก็การที่มีภาพสามมิติเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้การถ่ายภาพนั้นยิ่งสนุกไปใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะในภาษาอินโดนีเซียนะคะ Selama perjalanan menuju Teluk Seribu, wisatawan bakal melewati sebuah gang penuh gambar tiga D หรือ ทรี ดี นะหรือ tiga dimensi ก็ได้นะคะ Selama perjalanan นะคะระหว่างการเดินทางนะคะ Selama ก็คืออยู่ในระหว่างนะคะ Selama สะกดด้วย S E L A M A Perjalanan แปลว่าการเดินทางนะคะ Perjalanan Perjalanan นะคะ Menuju ไปสู่นะคะสะกดด้วย M E N U J U นะคะ Menuju Teluk Seribu Wisatawan นักท่องเที่ยวนะคะ Wisatawan คือนักท่องเที่ยวสะกดด้วย W I S A T A W A N นะคะ Wisatawan Bakal Bakal อันนี้เป็นภาษาที่เป็นภาษาพูดนิดหน่อยนะคะไม่ใช่เป็นภาษาทางการซึ่งในหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ปกตินะคะที่จะพบการใช้คำที่ไม่ได้เป็นคำที่ทางการนะคะแต่ว่าจะเป็นคำที่คนใช้บ่อยเนี่ยคำว่าบากาลก็เช่นกันบากาลก็คือเหมือนจะนะคะจะนะคะเหมือนคำว่าอากันที่เราเคยได้ยินบ่อยๆอันนี้จะเป็นบากาลนะคะเมเลวาตีเมเลวาตีก็คือเดินผ่านนะคะสะกดด้วย M E L E W A T I melewati sebuah gang นะคะเดินผ่านนะคะซอยแห่งหนึ่ง penuh นะคะ penuh แปลว่าเต็มนะคะ gambar ก็คือภาพนะคะแล้วก็ tiga dimensi ก็คือสามมิตินะคะ penuh gambar tiga dimensi นะคะเต็มไปด้วยรูปภาพที่เป็นสามมิตินั่นเองค่ะคุณคริสต่อเลยค่ะ
และรูปภาพบนสื่อรั้วยาว หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ถูกลงลวดลายโดยจิตรกรมืออาชีพนับสิบในบาลิกปาปันนะครับ Gambar di media pagar seratusan meter dipulas belasan pelukis profesional di Balikpapan นะครับ มาดูแต่ละคำกันนะครับ Gambar ก็แปลว่ารูปภาพนะครับ สะกดด้วย G A M B A R นะครับ Di media pagar นะครับ Di media pagar คำว่า media ก็คือสื่อ pagar ก็คือรั้วนะครับ สื่อรั้วนะครับ seratusan meter นะครับ คำว่า seratus แปลว่าหนึ่งร้อย meter ก็คือเมตร หนึ่งร้อย เมตร แต่ถ้า seratusan ก็ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเมตร ประมาณนี้นะครับ ในความหมาย
สถานีวิทยุศึกษา
Dipulas นะครับ Dipulas Dipulas นี้แปลว่าถูกลงลวดลายนะครับ ถูกลงลวดลายนะครับ Dipulas สะกดด้วย D I P U L A S นะครับ Dipulas นะครับ Belasan pelukis นะครับคำว่า belas ก็คือหลักสิบนะครับ Belasan ก็แปลว่ามีหลายสิบคนนะครับ Pelukis ก็แปลว่านักวาดภาพหรือว่าจิตรกรนะครับ Pelukis สะกดด้วย P E L U K I S นะครับ Pelukis Professional ก็คืออาชีพนะครับ ก็คือเป็นจิตรกรมืออาชีพนะครับ Pelukis Professional นะครับ Di Balikpapan นะครับ ในบาลิกปาปันในเมืองนี้นั่นเองนะครับคุณสารี
ค่ะนะคะ อย่างที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้านหรือนักศึกษาแต่ในที่นี่เขาคือเขารวบรวมจิตรกร
จริงเป็นจังเลย
มือหนึ่งนะคะ เป็นที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะคะ
อ่า
ก็มาวาดนะ ฉะนั้นคุณภาพของภาพสามมิติน่าจะดีพอสมควรนะคะ ก็ต้องไปดูที่รูปภาพนะคะ ลองไปเสิร์ชดูก็ได้นะคะ ว่าหน้าตาเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ แต่อันนี้ที่นี่ก็อาจจะไม่ใช่เป็นที่ที่คนไทยนิยมไปเที่ยวกัน ซึ่งนิยมไปเที่ยวที่ชวานะคะ แต่จริงๆแล้วเมืองบาลิกปาปันก็น่าสนใจ เราก็เคยนำเสนอเรื่องของบาลิกปาปันเช่นกันนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ที่สามารถไปได้ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ก็จงใจที่จะจัดตั้งนะคะ หมู่บ้านนั้นนะคะ ให้เต็มไปด้วยสีสันนะคะ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยที่มาเยือนตะลุกสรีบูนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ ในบาลิกปาปัน ก็คือหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นตะลุกสรีบูเนี่ยก็คือเปิดให้เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังไม่นานนัก หลังจากนั้นก็ได้เกิดไอเดียว่าอยากจะให้มีทางที่จะไปตะลุกสรีบูเนี่ยก็คือมีการวาดภาพนะคะหรือลงจิตรกรรมฝาผนังอะไรต่างๆที่เป็นลักษณะสามมิติเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะ ในภาษาอินโดนีเซียนะคะ Pemerintah setempat นะคะ sengaja mengemas kampung itu jadi penuh warna untuk menyambut wisatawan yang ingin berkunjung ke Teluk Seribu yang merupakan sebuah destinasi wisata baru di Balikpapan. อ่ะยาวสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกรณีหมู่บ้านอื่นซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมมาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ดูทรุดโทรมนะคะ ก็ได้มีการทาสีนะคะ ลงไปเพื่อให้ดูสวยงาม แต่ในที่นี้หมู่บ้านนี้จงใจให้ลงสีนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับทรุดโทรมหรืออย่างไรนะคะ แต่ว่าเพื่อเป็นจุดท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะคะเรามาดูคำกันนะคะ Pemerintah setempat นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่น Pemerintah ก็คือรัฐบาลในอินโดนีเซียนะคะ รัฐบาลท้องถิ่นก็จะมีการจัดการที่แตกต่างกับรัฐบาลกลางนะคะ Pemerintah setempat นะคะ sengaja sengaja แปลว่าจงใจนะคะ สะกดด้วย S E N G A J A นะคะ sengaja mengemas mengemas ก็คือจัดทำนะคะ สะกดด้วย M E N G E M A S นะคะ อันนี้ถ้าเป็นลักษณะของของใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแพ็คนะคะ ของเล็กๆ mengemas เนี่ยอาจจะเป็นแปลว่าลงแพ็คหรือจัดพัสดุอะไรพวกนี้นะคะ เขาเรียก mengemas นะคะ Kampung itu นะคะ Kampung itu ก็คือหมู่บ้านนั้น jadi penuh warna กลายเป็นเต็มไปด้วยสีสันนะคะ penuh warna เต็มไปด้วยสีสัน untuk menyambut เพื่อต้อนรับนะคะ menyambut แปลว่าต้อนรับนะคะ menyambut wisatawan ก็คือนักท่องเที่ยว yang ingin berkunjung ซึ่งต้องการ ingin ก็คือต้องการหรืออยาก berkunjung ก็คือเยี่ยมเยือน Ke Teluk Seribu yang merupakan ซึ่งเป็นนะคะ yang merupakan ซึ่งเป็น sebuah destinasi wisata เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจุดมุ่งหมายในการท่องเที่ยว baru นะคะใหม่ baru แปลว่าใหม่ ที่บาลิกปาปันนะคะ ก็คือเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลย คุณคริสต่อเลยค่ะ
ครับในตะลุกสรีบูนี้นะครับจริงๆเป็นเพียงแค่ตั้งชื่อสำหรับพื้นที่ใกล้ต้นน้ำของแม่น้ำมังการนะครับคุณสามารถนั่งกลอต็อกหรือเรือเร็วเพื่อไปที่นั่นนะครับมาดูแต่ละคำกันนะครับ Teluk Seribu sebenarnya hanyalah penamaan bagi sebuah kawasan di dekat hulu Sungai Manggar. Anda bisa naik klotok atau speedboat untuk menuju ke sana นะครับมาดูแต่ละคำกันนะครับ Teluk Seribu ก็คือสถานที่นี้นะครับ Teluk Seribu Sebenarnya นะครับแปลว่าจริงๆแล้วนะครับจริงๆนะครับ hanyalah นะครับเป็นเพียงแค่นะครับเป็นเพียงแค่ penamaan ก็คือการตั้งชื่อนะครับการตั้งชื่อ penamaan นะครับ bagi sebuah kawasan นะครับ bagi ก็คือสำหรับนะครับ sebuah kawasan ก็คือพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ di dekat นะครับใกล้ๆกับนะครับ Hulu Sungai Manggar นะครับคำว่า Hulu แปลว่าต้นน้ำนะครับสะกดด้วย H U L U นะครับ Hulu ต้นน้ำของ Sungai Manggar นะครับก็คือของแม่น้ำมังการนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
Anda นะครับก็คือคุณ bisa naik klotok นะครับสามารถนั่งกลอต็อกนะครับกลอต็อกในที่นี้นะครับสะกดด้วย
ค่ะ
K L O T O K นะครับ
ค่ะ เป็นลักษณะของเรือพื้นบ้านนะคะ เรือแจวนะคะ
จะเป็นเรือไม้
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าหรือนะครับ atau นะครับ speedboat นะครับ speedboat ก็คือเรือเร็วนะครับ untuk menuju ke sana เพื่อไปที่นั่นนะครับเพื่อไปที่นั่นนั่นเองครับคุณสารี
ค่ะนะคะ ที่สุดท้ายค่ะ กลับมาที่ชวานะคะ มาที่เมืองยกยาการ์ตา ไม่น่าเชื่อนะคะ มีเหมือนกันค่ะนะ ใครที่ไปยกยานะคะ อย่างสัปดาห์ที่แล้วดิฉันบอกว่าใครที่ไปยกยาอาจจะไปที่สมารัง ไม่ต้องไปสมารังค่ะ อยู่ที่ยกยานี่แหละค่ะ มีเช่นกันนะคะ เขาบอกว่า tempat terakhir adalah di Kampung Code Yogyakarta นะคะ สถานที่สุดท้ายคือกัมปุงโจเดยกจาการ์ตา Tempat terakhir นะคะ Tempat สถานที่ terakhir แปลว่าสุดท้ายนะคะ สะกดด้วย T E R A K H I R นะคะ terakhir adalah นะคือ di Kampung Code ในหมู่บ้านนะคะโจเดหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อกัมปุงโจเดนะโจเดนี่คือ C O D E นะคะยกจาการ์ตายกจาการ์ตาเนี่ยนะคะอีกครั้งหนึ่งสะกดด้วย Y O G Y A K A R T A นะคะก็จะเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มีลักษณะของหมู่บ้านสีสันเช่นกัน
อ่านว่าโจเดใช่ไหมครับไม่ใช่กัมปุงโคดเนาะ
ไม่โค้ดค่ะไม่โค้ด <laughs> คนที่ดูครั้งแรกอาจจะแบบคิดว่าเป็นภาษาอังกฤษ
อ่านะครับ
โจเดนะคะโจเด
โจเดนะครับจากด้านบนของสะพานกอนโดลายูนะครับเมืองยกจาการ์ตาผู้เข้าชมสามารถมองเห็นวิวคลองโจเดนะครับและหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำนะครับ Dari atas jembatan Gondolayu, Kota Yogyakarta, pengunjung bisa melihat pemandangan Kali Code dan perkampungan yang berada di tepian sungai นะครับมาดูแต่ละคำกันครับคำว่า dari atas dari ก็คือจาก atas ก็คือด้านบนนะครับจากด้านบนของ Jembatan Gondolayu นะครับ Jembatan แปลว่าสะพานนะครับ Gondolayu ก็คือชื่อของสะพานนี้นะครับสะกดด้วย G O N D O L A Y U นะครับ Gondolayu นะครับของเมืองจกจาการ์ตานะครับ Kota Yogyakarta นะครับแล้วก็ pengunjung นะครับผู้เข้าชม bisa melihat นะครับสามารถที่จะมองนะครับ pemandangan นะครับ pemandangan ก็คือวิวนะครับกาลีโจเดนะครับกาลีก็คือคลองโจเดในที่นี้ก็คือชื่อของคลองนี้นะครับคลองโจเดกาลีโจเดนะครับ dan perkampungan นะครับคำว่า perkampungan ก็คือหมู่บ้านก็เหมือนที่เราได้ฟังกันหลายๆครั้งก็คือ kampung นะครับแต่ที่นี่มีคำว่า perkampungan ก็แปลว่ามีหลายๆหมู่บ้านตั้งอยู่ในที่เดียวกันนะครับ perkampungan นะครับสะกดด้วย P E R K A M P U N G A N นะครับ perkampungan นะครับ yang berada นะครับ yang berada ตั้งอยู่ตั้งอยู่บนนะครับ tepian sungai นะครับคำว่า tepian แปลว่าริมฝั่งนะครับ sungai ก็คือแม่น้ำนะครับ yang berada di tepian sungai ก็แปลว่าที่ตั้งอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำนะครับคุณสารี
ค่ะเมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านนะคะริมคลองพวกนี้เนี่ยนะคะเหมือนกันเลยเหมือนที่ดิฉันเคยพูดก็คือทรุดโทรมนะคะทั้งแออัดทั้งทรุดโทรมมากเลยนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะหมู่บ้านที่อยู่ริมคลองนะคะโจเดก็ได้เปลี่ยนหน้าก็คือเหมือนเปลี่ยนรูปแบบนะคะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหมู่บ้านสีสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะในภาษาอินโดนีเซียก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Dulunya kampung di pinggir kali ini begitu kumuh นะคะนี่หนึ่งประโยค Dulunya ก็คือเมื่อก่อนนะคะ Dulunya แปลว่าเมื่อก่อน Kampung di pinggir kali ini หมู่บ้าน kampung ก็คือหมู่บ้าน di ก็คือที่ pinggir kali อยู่ริมแม่น้ำคำว่าริมเนี่ยสามารถใช้ tepi ได้ pinggir ก็ได้นะคะ pinggir kali ก็คืออยู่ริมคลองนะคะ pinggir kali ini begitu kumuh จริงๆคำว่าทรุดโทรมหรือแออัดเนี่ยเขาเรียก kumuh นะคะสะกดด้วย K U M U H kumuh ทีนี้มีการขยายด้วยคำว่า begitu อยู่นำหน้านะคะ begitu kumuh ก็คือเหมือนทรุดโทรมมากเหลือเกินนะคะ begitu สะกดด้วย B E G I T U นะคะ begitu kumuh ทรุดโทรมมากหรือแออัดมากเหลือเกินแล้วก็เขาบอกว่า namun Kampung Code berganti wajah menjadi kampung warna-warni แต่ว่านะคะ namun คือแต่ว่า Kampung Code ก็ได้
สถานีวิทยุศึกษา
เปลี่ยนสภาพ berganti wajah นะคะ berganti แปลว่าเปลี่ยน wajah แปลว่าใบหน้าแต่ถ้ารวมกันอันนี้อาจจะแปลว่าเป็นเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนโฉมอะไรเงี้ยนะคะ berganti wajah menjadi kampung warna-warni กลายเป็นหมู่บ้านสีสันไปนะคะเอาละค่ะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นลักษณะของหมู่บ้านนะคะแต่ว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ยสวยงามนะคะน่าไปน่าไปถ่ายรูปน่าไปดูชื่นชมนะคะเพราะว่ามีหลากหลายสีสันนะคะซึ่งในอินโดนีเซียหลายหมู่บ้านก็นิยมนะคะทำแบบนี้นะคะนอกจากสี่สถานที่ที่ได้กล่าวไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีหมู่บ้านต่างๆที่จะตามมาติดๆนะคะได้ข่าวว่าจาการ์ตาเองก็มีการนำเสนอให้หมู่บ้านหลายหมู่บ้านเหมือนกันทำให้มาเป็นหมู่บ้านหลากสีนะคะเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะคะหรือว่าจริงๆแล้วตัวอย่างก็คือหมู่บ้านที่มีอยู่แล้วแล้วก็หมู่บ้านอื่นๆก็ตามมานะคะแต่ว่าในจาการ์ตาเนี่ยเขาอยากจะทำให้ดีกว่าที่อื่นนะคะก็รอกันกำลังอยู่ในการดำเนินการนะคะแล้วก็ที่ที่อื่นก็มีค่ะก็ตามมาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในชวาหรือนอกเกาะชวานะคะก็สามารถไปดูกันได้ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนใกล้ที่สุดก็สามารถไปได้นะคะไปถ่ายรูปกันนะคะส่วนใครที่สนใจถ้าเป็นลักษณะของภาพที่เป็นสามมิตินะคะก็สามารถที่จะไปที่สมารังได้นะคะหรือว่าไปที่บาลิกปาปันได้เช่นกันนะคะเอาละค่ะท่านผู้ฟังคะ Wisata Nusantara รายการนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะไปด้วยแล้วก็เรียนรู้ภาษาไปด้วยสำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการ Wisata Nusantara ก็หมดเวลาลงแล้วเราจะมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่เราจะนำเสนอท่านผู้ฟังฟังกันนะคะก็ติดตามฟังกันสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกับคุณคริสก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังนะคะแต่เพียงเท่านี้ก่อนด้วยคำว่า Sampai jumpa dah สวัสดีค่ะ
Sampai jumpa, dah. สวัสดีครับ